ชีวิตล่าสุดของอุ๋ย มณีรัตน์กับเส้นทางความรักค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ายังคงคิดถึงกันอยู่เสมอละค่ะสำหรับสาวอุ๋ย มณีรัตน์กับเส้นทางความรักของเธออดีตนางเอกชื่อดังที่มีฝีไม้ลายมือการแสดงไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังละครและมิวสิกวิดีโอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หน้าหวานมากๆค่ะเธอนั้นเริ่มเข้าสู่วงการโดยการถ่ายแบบมาจนถึงการเล่นมิวสิกวิดีโอและก็ได้แทบทำให้มาเล่นละครในหนังเรื่องหนึ่งปี 2532 ค่ะคู่กับจอห์นนี่แอนโฟเน่ทำให้โด่งดังมากๆในยุคนั้นเนี่ยมีฉายาก็คือมาชา2ครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องราวความรักถึงขั้นจะต้องขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เลยนั่นก็คือกับพี่โอวรุฒค่ะที่พี่โอเป็นคนมาจีบก่อนเพราะว่าด้วยความที่อยู่กลุ่มเดียวกันเพื่อนๆแบบเป็นเพื่อนเดียวกันค่ะเจอกันบ่อยเลยได้มีโอกาสศึกษาพูดคุยกันนอกจากนี้อุ๋ย มณีรัตน์ก็ได้เผยถึงเส้นทางความรักในครั้งนั้นศึกษาดูใจกันเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วโดยหลายคู่เคยบอกว่าให้ระวังเลขนี้ด้วยเพราะว่าการเวลาเนี่ยทำให้ต้องเลิกลากันกับเส้นทางนี้ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองนอกจากนี้มีช่วงหนึ่งที่อุ๋ย มณีรัตน์ห่างหายไปจากหน้าจอเพราะทำกิจการและบินไปเรียนแต่ได้แต่งงานมีครอบครัวถึง 7 ปีและก็มีบุตรชายอย่างน้องจูเลียสซึ่งเป็นโซ่ทองคล้องใจกับอุ๋ย มณีรัตน์ค่ะโดยตัวเธอก็เปิดเผยว่าความรักในครั้งอดีตกับสามีโดยครั้งนั้นน่ะอดีตสามีมาจีบตอนที่เดินทางไปเรียนที่อเมริกาเจอกันคุยกันแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นานถึง 5 ปีเต็มแต่งงานกันสุดท้ายแล้วความรักก็ไปไม่ถึงฝันและสามีชาวต่างชาติก็จบลงซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกเศร้าที่ความฝันอย่างมีชีวิตคู่ที่อบอุ่นนั้นต้องจบลงค่ะอย่างไรเจ้าตัวก็เล่าว่าการเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยมากแต่เราก็รู้สึกว่าหนักหน่อยดูแลบุตรชายอย่างเต็มที่เรียนรู้และใกล้ชิดให้ได้มากที่สุดทำหน้าที่ความเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดีไม่เรียกได้ว่าชีวิตล่าสุดเจ้าตัวก็ยังคงเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆจะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ